ทริปวันแรกเราจะไปม่อนแจ่มเอ๊ได้สตรอเบอรี่มา ชิมซิรสชาติเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราไป ให้อาหารช้างกันนะ ไหนนะส้ม
เขาไม่เบรกเลยนะไม่เอาเบรกไหม
สวัสดีเจ้า
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่นะคะ กับวันแรกทริปวันแรกเราจะไปม่อนแจ่ม แต่เช้านี้เราจะกินที่
ที่โกปี้คาเฟ่
อ่าปัญหาคือ
ทริปนี้นะ ตั้งชื่อทริปว่าทริปเอียงว่ะ
<laughs> ก็คือรถก็เสียนะคะ เราก็เลยต้องได้เดินไปกินข้าวเช้ากัน รถเสียเกือบตกเครื่องสวยสุดๆโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้าน ถึงแล้วร้านอาหารเช้าของเรา
เออก๋วยจั๊บไหมมีก๋วยจั๊บ
ก๋วยจับ
เอา
ข้างหลังนะ
ยวนไหม
ข้าวต้มหมูเครื่องในค่ะ
เจ้าเราหมู อืม
โอเค เราได้รถมาแล้วนะก็คือเขาบอกว่าแบตหมด
เอาไหมเหรอ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินทางมุ่งหน้าสู่ม่อนแจ่ม แต่ที่เที่ยวที่แรกคือปางช้างแม่สา เดินทางประมาณกี่กิโล
ยี่สิบสามกิโล destination แรก
อ่า ประมาณสี่สิบสาม นาทีก็จะถึง
น่าจะซื้อกาแฟกินอะเนาะ
จุดที่เที่ยวแรกที่เราถึงอ่าอำเภอแม่ริมก็คือปางช้างแม่สาค่าเข้าชมตอนนี้เขาบอกว่าฟรี แต่ว่าอาจจะมีอ่าอาหารช้างตะกร้า ก็เดี๋ยวเราไปให้อาหารช้างกันนะเหมือนมันจะมีน้ำตกไหลผ่าน แล้วก็เห็นช้างหรือยังเห็นช้าง
ช้างเราด้วย
หน่อย อันนี้อันใหญ่
เอากินไม่ทัน กินไม่ทันรอก่อน
อ่ะกินไม่ทัน
รอก่อนฝากไว้ด้วย
แป๊บนึงกินก่อน
ถ่ายให้เขาหน่อย
เรียกอันเนี้ยเนี่ย
ไม่ ถือตะกร้าไปให้มัน
ตอนนี้เรียกอะไรเหรอ
นู่นตัวนู้นด้วยพี่มอสตัวนู้น
คนอยากกินก็อยากกินเนาะเวลามันกวักมันก็ตั้งใจกวักมากเลยนะ
แล้วมันเอาหัวออกมาแล้วก็
ดูสิ
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
บอกหลังจ้า
ถึงแล้วจุดที่สองคือสวนพฤกษศาสตร์หรือ Botanic Garden จัดผมให้อีกแล้ว ก็เราจ่ายค่าเช่าไปที่ไม่ใช่
บ้า โทรศัพท์สแกนสิแผนที่
จ่ายค่าเข้าไปที่
โอ๊ยไปเข้าร่มก่อนเลยร้อนไม่ไหว
คนผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท แล้วก็รถยนต์หนึ่งคันหนึ่งร้อยบาท ก็สามารถเข้ามาชมสวนพฤกษศาสตร์เป็นยังไงบ้าง
ร้อนจริงๆมันควรจะเย็นนะ
จริงก็ ไม่ควรจะเย็นนะอืม
ก็ช่วงช่วงเช้าเดือนกุมภาก็จะเย็นแต่ว่าตอนกลางวันก็คือร้อน
พามาอย่าง ข้างล่าง
รองเท้าไม่ได้เลยอากาศ
อันนี้เขาเรียกว่า Canopy Walk ก็เป็นจุดที่เหมือนเขาเรียกว่า
ถุงเท้ามันร่วง
Tree Top Walk เนาะไม่รู้ว่าไอ้สะพานสั่นหรือขาสั่นเพราะมันเดินแล้วมันซึกซักซึกซักซึกซักสำหรับคนที่ไม่กลัวความสูงก็น่าจะโอเคแต่สำหรับคนที่แบบ
ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัว
สำหรับคนที่กลัวความสูงนิดๆอย่างเราก็จะแบบมีความหวั่นๆก็อย่ามองข้างล่างแล้วกัน วิวหลักล้านมาก ตอนนี้จุดที่สองในสวนพฤกษชาติก็คือเรือนกระจกอยู่นี่
เข้าไงเข้าเขาไหม อีหมูเข้ากับเขาไหม
เรือนกระจ ก ข้างในก็น่าจะมีแคคตัสเนาะเป็นพวกกระบองเพชร แล้วก็เป็นพวกไม้น้ำต่างๆ แต่วิวสวยวิวสวยก็จะมีอีกจุดมีประมาณสองสามจุดที่ที่เป็นไฮไลท์ของที่สวนพฤกษชาตินี้
สวยมากเอาไม่ มันไม่ใช่ไฟพี่หมู
เหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ
เราอยู่ในโซนพฤกษศาสตร์พื้นบ้านก็จะเป็นเหมือนสไตล์กะเหรี่ยงมีบ้านไทยใหญ่เนาะแล้วก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นแบบ รูปของเผ่ากะเหรี่ยงอะไรเงี้ย ก็ดูเป็นเหมือน บ้าน จุดเที่ยวจุดต่อไปคือโป่งยาง Jungle ตรงนี้จะมีทั้งคาเฟ่มีอ่าไอตัวที่เป็นพวก roller coaster เป็นอ่า zipline เนาะมีกิจกรรม adventure ก็ถ้าใครไม่ได้จะมาเล่น adventure ก็สามารถมาที่ Jungle The Cafe ได้ ได้เรียนมาแล้ว เราเล่นอันเดียวพอเวลามีน้อย มันเรียกว่าอะไร roller coaster หรอ เรียกผิดมันคือ Jungle Coaster เอาแล้วนะ Buckle up. Ready?
เราแต่จะร่วงไปไหน
เอาขาสองข้างลงข้างรถก่อนครับ ให้คนหน้าขึ้นรถก่อนซ้ายลงซ้ายขวาลงขวาครับ
เดี๋ยว โอเค ไปแล้ว
ไม่เบรกเลยนะ
ไม่เบรกเลย
เบรกก็ไม่เบรก เอาไม่เบรกเลยนะไม่เอาเบรกมา
ลดความเร็วหน่อย ไปไปไปต่อทำไมมัน
เอา
slow เหรอ
อ๋อไม่ไม่ต้อง อะไรวะ
เราถึงแล้วนะที่พักสำหรับม่อนแจ่มในคืนนี้ เป็นบ้านหนอนน้อยชาเขียว นี่เราจะมาดูข้างใน เป็นแบบสองเตียงนอนได้สี่คน มีห้องน้ำอยู่ด้านหลัง ดูสิ วันนี้เราจะต้องกินหมูกระทะให้ได้ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าหมูกระทะจะเป็นยังไง หมูกระทะชุดแปดร้อยชุดใหญ่ชุดเล็กอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบได้แล้วนะจ๊ะมีรีวิว
อ่ะพี่หมอยกหมูขึ้น
นี่มีอุ้ยอุ้ยยกไม่ได้ เซตหมูนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นผักมีถ้วยมีน้ำจิ้ม
อุ๊ยเลอะน้ำ อุ้ยหมูเส้นด้วย
วันนี้เราจะกินให้หมีพีมันกับวิวสวยๆแบบนี้เลย
เดี๋ยวเช็ดหน่อยมัน โดนเลือด
ว้าว
โอ้ยแค่ใส่ แกะ ระวังไว้กัน
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อย
feel ดีเนาะ อ่า
ผักนี้อร่อย
หมูดีหมูดี ใช่ไง Good morning ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างนอกกัน อันนี้หมอก หมอกเยอะเหมือนกัน วิวม่อนแจ่มตอนเช้าจ้า เดี๋ยววันนี้เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกัน และข้างหลังเป็นวิวที่พักเรา เราพักอยู่หนอนน้อยนะ แล้วนี้ก็อยู่ประมาณหกโมงกว่าจะเจ็ดโมงยังไม่เห็นพระอาทิตย์ เขาบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นประมาณเจ็ดโมงเดี๋ยวดูพร้อมกัน วันนี้จากม่อนแจ่มเราก็จะไปแม่กำปอง แต่ก่อนที่จะเดินทางไปแม่กำปองเราก็จะไปแวะที่สวนส้มก่อน เพราะเมื่อวานเราไม่ได้เก็บกับสวนดอกไม้น่าจะสองที่ แล้ววันนี้เสียดายมาก ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นจ้า เพราะว่าหมอกลงแน่นมาก ครูบอกว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตอนเจ็ดโมง คือตอนนี้แปดโมงแล้ว ไม่มีพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาเลย ก็ไม่รู้ว่าวิวสวนส้มจะเป็นยังไง เนาะจากสวนส้มจากสวนดอกไม้แล้วเราก็จะเดินทางไปแม่กำปองกัน แล้วเจอกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเอเดน แต่ไม่ได้อยู่ใน plan นะ แต่ว่าก็ค่าเข้า ยี่สิบบาทต่อคน แล้วก็มีสตรอเบอรี่ขายอยู่ข้างหน้า สวนก็ประมาณนี้ เอได้สตรอเบอรี่มา ชิมซิรสชาติเป็นยังไง
อืม
ที่สุดไหม
อร่อย
อร่อยหวานไม่เปรี้ยวเลย
อร่อยมีเปรี้ยวนิดนึงแต่หอมหอมอร่อยดี
อร่อยหมดแล้ว น้ำมันองุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จืดอ่ะ ไอ้ที่มันกลิ่นเหมือนสตรอเบอรี่ที่เขาทำเป็นไซรัปเลยอ่ะ หวานด้วย
หวานอมเปรี้ยวรสถึงแล้วสวนส้มวันนี้จะพาไปดูสวนส้ม เราอยู่ที่สวนส้มยอดดอย เพราะว่าเรามาที่นี่เพราะว่าเราได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจากเราพักที่ม่อนวิวงาม พอเราซื้อบัตรแล้วเราก็เลือกพ็อปได้
ทานข้างในก็ได้
พ็อปมีตะกร้าสะพายมีเสื่อมีหมวก
เข้าไหม
มีที่ตัดด้วย วันนี้เราจะไปเก็บส้มโลละแปดสิบบาท แล้วก็มีรองเท้า ไป พร้อมแล้วไป ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ส้มแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บส้ม ตอนนี้ดอกส้มหอมมาก อืม หอมแบบหอมเหมือนดอกมะลิเลยอะ
ไม่หอมเป็นดอกแก้วหอมเหมือนดอกแก้ว
เออเออเออเหมือนดอกแก้วเหมือนดอกแก้ว เก็บส้มกัน ไหนนะส้ม <laughs> ไหนนะส้ม เก็บส้มกันเราเจอแล้วอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยว มามา ไปซื้อกินข้างหน้าเอาแล้วกัน
เหี่ยวหมดแล้วอะที่สวนส้มก็มีประมาณนี้ เก็บส้มไม่ได้เราจะไปซื้อข้างหน้า แล้วเจอกันที่แม่กำปอง
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟใจแอนค่ะดูบรรยากาศ
ค่ะ
อืม
คือทางมาคือโหด จะเรียกว่าโหด
โหดมาก
<laughs> จะไหลลงอยู่ประมาณสองรอบ
ใครที่จะมานะ รถต้องประมาณ พันห้าร้อย ซีซีขึ้นไป เพราะว่าไม่งั้นไหล
แต่ก็สวย บอกเลยว่าสวย ตอนนี้เราอยู่ที่ เส้นทางที่จะไป ผาน้ำลอด มันจะอยู่ใกล้ๆกับโครงการหลวงตีนตก ก็คือเดินเดินเดินไปได้ไม่ไกลประมาณสามร้อยเมตร ก็เส้นทางประมาณนี้ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผาน้ำลอดก็คือน้ำลอดไปใต้หิน อันนี้คือขนมจีนน้ำเงี้ยว นี่ มากินถึงร้านข้าวซอยกอยใจ ที่แม่กำปอง ที่เที่ยวจุดต่อไปก็จะเป็นบ้านข้างวัด ก็เป็นเหมือนงานคราฟต์ดูข้างในบรรยากาศแบบ เป็นการประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ย ดูเก๋ๆดี ก็ใครสายอาร์ตแนะนำเลยที่นี่ เดี๋ยวเราไปดู ไปแล้วค่ะ ถึงแล้วขอนแก่นหนาวกว่าเชียงใหม่อีกใช่ไหม หนาวมาก หนาวมาก ไม่แบบหนาวธรรมดา จบทริปเชียงใหม่ เรียบร้อย บ๊ายบาย เจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย